ทุเรียนจากระยะหางแย้ไหม้ไปจนถึงลูกเท่าไข่ไก่นกกระทาใช้เวลาอยู่ประมาณสัก 25 วันนะครับ จากนั้นอีก 10 วันจากไข่นกกระทาก็จะกลายเป็นลูกขนาดไข่ไก่นะฮะ ฉะนั้นช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ พี่น้องเจ้าของสวนท่านไหนนะที่ให้อาหารมานะครับ หรือว่าให้ขั้นตอนในการบำรุงดูแลรักษามาถูกต้องถูกวิธีเนี่ย จะเห็นรูปร่างรูปทรงของลูกทุเรียนตั้งแต่ไข่นกกระทาไปจนถึงไข่ไก่ อย่างสดสวยงดงามนะฮะ กลมบล็อกนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับที่ให้ขั้นตอนในการบำรุงดูแลรักษาอย่างผิดวิธีผิดขั้นตอน จะสังเกตเห็นได้ว่าลูกทุเรียนของท่านนั้นนะครับมีลักษณะบิดเบี้ยว งอ ม้วน เว้าแหว่ง ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ และเมื่อเขาได้เว้าแหว่งแบบนี้นะฮะ เขาก็จะโตไปแบบนี้นะฮะ ไปกระทั่งยันถึงวันเก็บเกี่ยวเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเก็บเกี่ยวไปแล้วนำไปขายนะฮะ คราวนี้นะฮะ ลูกก็จะเข้าสู่เบอร์หรือไซส์อยู่ประมาณ C หรือ D นั่นเองนะครับ ทำให้พี่น้องเจ้าของสวนพลาดรายได้นะฮะ ตั้งแต่ขั้นตอนนี้ วันนี้ถ้าหากว่าพี่น้องท่านไหนไม่อยากจะพลาดนะฮะ ปั้นลูกทุเรียนตั้งแต่ระยะเท่าไข่ไก่ไปหรือเท่ากับกระป๋องนมนะฮะ ได้รูปทรงสวยงามนั้นนะฮะ วันนี้เราจะมาคุยกัน เพื่อให้พี่น้องได้นำไปต่อยอดได้นะฮะ ถ้าดอกทุเรียนของพี่น้องเจ้าของสวนท่านไหนก็ตามนะฮะ ตอนนี้ยังไม่บานนะฮะ ยังพอมีโอกาสนะที่จะมีวิธีการป้องกันไม่ให้ลูกทุเรียนของท่านบิดเบี้ยวนะฮะ ด้วยการข้อที่ 1 เลยนะฮะ ใครยังไม่เคยไปตรวจวัดค่า pH ของดินนะครับ รีบไปตรวจวัดค่า pH เสียนะฮะ บัดเดี๋ยวนี้นะฮะ เพราะว่าธาตุอาหารจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอยู่ที่ค่า pH บนความเป็นกลาง 5.5 ถึง 6.5 นี้ย่อมขึ้นได้ทุกตัวนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เมื่อค่า pH อยู่ในค่าของความเป็นกลางแล้วนะฮะ ถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้เสริมแคลเซียมโบรอนนะฮะ ก็รีบเสริมซะตอนนี้นะครับ โดยแคลเซียมโบรอนนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วถ้าหากว่าขึ้นจากทางรากนั้น พืชจะเรียกใช้ประโยชน์ได้มากกว่าถึง 80% ใน 100% ที่เราให้นะครับ ก็คือแคลเซียมไนเตรตนะครับ อันนี้ออกตัวง่ายด้วยนะฮะ หลังจากหว่านไปแล้วนะครับ แคลเซียมไนเตรตก็คือที่พี่น้องรู้จักกันดีก็คือ 1500 นี่แหละนะฮะจะเป็นต้นละ3ขีด4ขีด5ขีดแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับแล้วก็นอกจากนั้นให้เพื่อนๆนะครับได้ใช้แคลเซียมโบรอนขึ้นทางใบไปด้วยนะฮะ ควบคู่กับธาตุอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะฮะทำอย่างนี้นะฮะทุกๆ7วันนะฮะสำหรับทางใบนะฮะทางดินให้ครั้งเดียวพอนะฮะ ช่วงนี้ส่วนปุ๋ยเคมีนั้นนะครับยังไม่ต้องให้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องชาวสวนทุเรียนท่านไหนนะครับได้ทำตามที่ผมแนะนำด้วยขั้นตอนง่ายๆนี้นั้นนะครับ ลูกจะมีโอกาสสร้างรูปทรงสวยตั้งแต่ระยะหางแย้ไหม้ไปจนถึงไข่นกกระทาแล้วก็ยาวไปจนถึง เท่าไข่ไก่เลยทีเดียวนะครับง่ายไหมฮะเพื่อนๆครับ แต่เรามาว่ากันอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ยังขาดความเข้าใจอันเที่ยงแท้แน่นอนนะฮะก็คือว่า ค่า pH มันวัดกันยังไงนะครับเขาบอกให้หว่านปูนขาวเขาบอกให้หว่านโดโลไมต์ก็หว่านไปแล้วนะครับเมื่อหลายๆปีเป็นต้นมานะครับอย่างนี้นะครับ ผมก็ปล่อยไตรโคเดอร์มาไปแล้วบาซิลัสไปแล้วนะครับมันก็น่าจะ มีค่าของความเป็นกลางมั้งนะครับโดยที่ไม่มีเครื่องมือตรวจวัดเลยอันนี้นะครับระวัง ระวังตรงไหนนะครับถ้ามีการเสริมวัสดุปูนขาวเป็นจำนวนมากแล้วก็บ่อยครั้งในดินใต้ทรงพุ่มนั้นนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแคลเซียมนั้นนะฮะก็จะไปกดทับธาตุอาหารอย่างเช่น โพแทสเซียมนะฮะซึ่งเป็นธาตุอาหารกลุ่มสร้างแป้งสร้างน้ำตาลนะครับไม่ให้ขึ้นนะครับแมกนีเซียมก็ไม่ให้ขึ้นเห็นไหมฮะแล้วก็ต่อมาอีกนะฮะ ฟอสฟอรัสนะฮะซึ่งมีส่วนในการกระตุ้นการแตกการผลินี้นะครับหรือว่าการลำเลียงธาตุอาหารจากข้างล่างขึ้นไปสูงบนนี้ก็จะไปตกตะกอนกับ ธาตุอื่นด้วยนะครับ สรุปแล้วนะฮะถ้าไม่ไปตรวจวัดค่า pH และหาทางแก้ไขนั้นนะครับ ธาตุอาหารต่างๆนะฮะในดินทั้งหมดประมาณ13ตัวนี้ ขาดไปกว่าครึ่งแน่ๆโอกาสที่ท่านจะเห็นลูกกลมสวยรูปทรงดีนั้นนะฮะลืมไปได้เลยนะครับซ้ำร้ายนะครับถ้าหากว่า ช่วงนี้นะฮะใบอ่อนทุเรียนของท่านไหนนะครับมาในช่วงนี้นั้นนะฮะเป็นระยะที่อันตรายแบบสุดๆเลยนะเพราะว่า ต้นทุเรียนจะนำธาตุอาหารทั้งหมดนะมุ่งเน้นไปบำรุงยอดใบแทนที่จะบำรุงลูกเขานะครับ ฉะนั้นนะโอกาสที่จะบิดงอบิดเบี้ยวและหลุดร่วงนั้นนะฮะมีสูงเกิน 80% เลยทีเดียวนะครับ
Oh my
หลายท่านอาจจะอยากรู้ว่าอ้าวแล้ววิธีการแก้ไขระงับยับยั้งปัญหานี้ควรจะต้องทำยังไงวันนี้ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆนะครับง่ายๆใครก็ทำได้นะฮะ
God.
ถ้าหากว่าท่านเปิดใจลองนำไปปรับใช้ดูแล้วท่านจะเห็นผลงานในสวนของตัวเองนะฮะว่า มีพัฒนาการสู่ระดับความสมบูรณ์ได้จริงหรือไม่นะครับ ขั้นตอนที่ 1 เลยนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือ เมื่อตรวจวัดค่า pH หรือไม่ตรวจวัดก็แล้วแต่นะถ้าจะเอาชัวร์ก็คือว่า ทำการรีเซ็ตค่า pH ของดินด่วนเลยนะครับท่านจะใช้อะไรก็ได้นะครับในตามท้องตลาดนั้นนะฮะมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮิวมิกก็ได้นะครับหรือจะเป็น จุลินทรีย์ชนิดต่างๆนะฮะหรือจะเป็นวัสดุปูนชนิดต่างๆนะฮะท่านก็รีบไปทำนะฮะ แต่อย่าลืมนะฮะที่ผมพูดประจำทุกคลิปก็คือว่า วัสดุปูนหรือ จุลินทรีย์ชนิดต่างๆนั้นขอบขีดการทำงานนั้นนะฮะอยู่บนข้อจำกัดพอสมควรนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการทำงานนี้นะฮะค่อนข้างที่จะ ไม่เป็นไปด้วยความรวดเร็วนั่นเองแต่ทำงานนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะว่า ลูกทุเรียนจากระยะเท่าไข่นกกระทาไปจนถึงระยะเท่าไข่ไก่นั้นใช้เวลาอยู่ประมาณสักไม่เกิน10วันเท่านั้นเองนะฮะเห็นไหมว่าเขาสามารถพัฒนาได้ ให้โตได้นะรูปทรงสวยภายในระยะเวลาที่รวดเร็วมากนะฮะแต่ถ้าเราไม่ดูแลค่า pH ธาตุอาหารขึ้นช้าหรือขึ้นไม่พอนั้นนะฮะลากยาวไปเป็น 20-30 วันนั้นนะฮะโอกาสที่ท่านจะสูญเสียนั้น มีสูงถึง 90% นะฟันธงนะครับและเพื่อนๆหลายคนนะก็ถามมาว่าแล้ววิธีการปรับเซตค่า pH ของดินนั้นน่ะวิธีการไหนที่เร็วที่สุดนะครับ อันนี้ผมขอนำเสนอแนวทางตามแทนคุณแผ่นดินไทยเลยนะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆครับ เพียงแค่เราใช้น้ำยาซุปเปอร์เคลียร์2ขวดครึ่งต่อน้ำ 1,000 ลิตรนะฮะท่านเตรียมน้ำไว้ 1,000 ลิตรนะเทซุปเปอร์เคลียร์ลงไป2ขวดครึ่งคนให้เข้ากันและฉีดพ่นให้ทั่วดินบริเวณใต้ทรงพุ่มให้เปียกฉ่ำก่อนฉีดพ่นนะฮะควรให้น้ำสักประมาณ 20-30 นาทีนะครับแล้วเราก็ฉีดตามนะฮะแค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะฮะท่านไหนนะครับอยากจะใส่แคลเซียมไนเตรต1500เนี่ยนะครับต้นละ 3-4 กำมือ 5 กำมือก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะให้ทำหลังจากการปรับเซตค่า pH ประมาณ 3 วันนะฮะก็สามารถทำได้ง่ายไหมฮะ ง่ายๆเท่านี้แหละนะครับแต่ให้เพื่อนๆนะครับลองดูประสิทธิภาพการทำงานของมันละกันนะครับ ส่วนทางใบนั้นนะครับใบของพืชนั้นคือโรงครัวของพืชนะครับโรงครัวของต้นทุเรียนนั่นแหละนะครับก็คือเขาจะปรุงอาหารด้วยแสงให้เรียบร้อยก่อนนะฮะก่อนที่เขาจะส่งไปเลี้ยง ดอกของเขานะครับหรือว่าเลี้ยงลูกของเขานะครับถ้าใบมีปริมาณธาตุอาหารที่เยอะให้เขาปรุงเยอะนั้นนะครับโอกาสที่จะทำให้ ลูกนะครับมีลักษณะอวบอ้วนอวบอันเต่งตึงนั้นนะฮะก็มีสูงด้วยเช่นกันนะครับตามท้องตลาดนั้นนะฮะมีหลายสูตรกูรูหลายท่านนะฮะให้คำแนะนำเยอะแยะมากมายนะครับแต่ฟังแนวทางแทนคุณแผ่นดินไทยนะฮะ ที่ง่ายๆจะมาบอกให้ท่านได้ลองพิจารณาดูนะฮะ ก็คือเพียงแค่ ใช้ ไขมอง1ขีดนะฮะเอาไปทำอะไรนะครับไขมอง1ขีดนี้จะไปเสริมสร้างการทำงานของโกรทฮอร์โมน3ตัว จิบเบอเรลลินไซโตไคนินและออกซิน3ตัวนี้ให้มีการเกิดผลิการยืดการแผ่การขยายนะครับให้ทำงานนั่นเองนะครับอันนี้คือหน้าที่ของไขมองนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่ผมจะให้ใช้นะครับก็คือเสบียงพลัส3ขีด ทั้งหมดนี้นะฮะต่อน้ำ200 ลิตรนอกนั้นเพื่อนๆก็นำไปผสม ยาแมลงศัตรูพืชและก็สารจับใบก่อนทำการฉีดพ่นควรจะทำการฉีดพ่นทุกๆไม่เกิน7วันนะฮะเพื่อนๆครับเพราะว่าพัฒนาการช่วงนี้ของทุเรียนนั้นเป็นช่วงที่เปราะบางมากและก็ รวดเร็วต้องการธาตุอาหารเป็นจำนวนมากด้วยนะฮะควรอย่าขาดละกันนะครับอย่าเกิน7วันนั่นเองนะครับ สำหรับตัวเสบียงนั้นเนี่ยนะฮะก็จะเป็นพลังงานกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะฮะช่วงนี้เขาต้องการสารพลังงานนะฮะในการไปสร้างเปลือกสร้างเนื้อเยื่ออะไรต่างๆของเขานะครับ เมื่อกี้นะฮะที่เราให้แคลเซียมไนเตรตไปก็จะไปเสริมสร้างผนังเซลล์นะฮะหรือจะเป็นขั้วนะฮะให้อวบอ้วน เต่งตึงนะฮะไม่ซูบเหี่ยวนะครับอย่างนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆทำง่ายๆแค่นี้เลยนะครับไขมอง1ขีดเสบียงพัด3ขีดบวกยาแมลงและก็บวกสารจับใบและฉีดพ่นขึ้นไปตอนเช้าตรู่นะฮะเพื่อไปรอรับแสงทุกๆ7วัน ทำเท่านี้นะครับและเพื่อนๆนั้นนะครับก็จะได้ลูกทุเรียนที่อวบอ้วนเต่งตึงนะฮะขึ้น โครงสร้างแบบเห็นภูรอบลูก ง่ายๆเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยากจะทราบว่าเอ๊ะ แล้วซุปเปอร์เคลียร์ไขมองเสบียงนั้นนะครับไปหาซื้อได้ที่ไหนตามร้านค้าไม่มีนะเพื่อนๆก็ทักทายกันมาตามรายละเอียดที่เราขึ้นให้นี้นะครับ โทรมาทักโทรมาถามโทรมา ปรึกษาหารือกันได้นะครับเพื่อนๆครับหรือบางท่านอาจจะเอ๊ะมันจริงหรือเปล่านะฮะอยากจะซื้อไปแค่ทดลองดูนะครับทัก4-5 ต้นนะครับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะเพื่อนๆครับพี่น้องจะได้เห็นไงนะครับว่ากูรูคนนั้นเขาพูดอย่างนั้นกูรูคนนี้พูดอย่างนี้ผมพูดอย่างนี้และวิธีการตรงไหนที่มันสามารถที่จะ ปรากฏต่อสายตาของเพื่อนๆได้ สัมผัสจับแตะต้องได้ด้วยตัวของท่านผู้ชมเองนั่นเองนะครับ เอาละนะฮะเพื่อนๆครับ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใส่กระดิ่งเอาไว้นะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งอีกทีนึงเพื่อกดติดตามทั้งหมดนะฮะ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในลักษณะแบบนี้อีกนะครับ เราจะค่อยๆบอกเพื่อนๆไปในแต่ละวาระการดำเนินไปนะฮะ ช่วงการเจริญเติบโตของทุเรียนมันอยู่ช่วงไหนแล้วจะต้องทำยังไงนะฮะ ผมก็จะมาคอยบอกท่านนั่นเองนะฮะ สำหรับคลิปนี้นั้นนะฮะ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ